กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ซุนซือเหมียวนะสมัยราชวงศ์ถังมีตำรับกำจัดกลิ่นรักแร้แปดกว่าตำรับมีสองตำรับที่จะกล่าวถึงก็คือตำรับ กำจัดกลิ่นตัว ทำให้ตัวหอมเขียนว่าใบไผ่สิบตำลึงเปลือกต้นท้อสี่ตำลึงต้มในน้ำหนึ่งต้านสองโต ต้มงวดเหลือห้าโต ใช้อาบทำให้ตัวหอม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะฮะ หมาฉื่อหนึ่งกำบดละเอียดผสมน้ำผึ้งปั้นเป็นก้อนห่อด้วยกระดาษปิดด้วยดินเหนียวหนาครึ่งนิ้ว ตากแดดให้แห้งแล้วเผาให้ร้อนผสมน้ำผึ้งเล็กน้อยใช้ขณะที่ร้อนโดยใช้ผ้าใหม่เนี่ยถูรักแร้ก่อนแล้วก็โปะยาจะรู้สึกแสบร้อนจากนั้นเนี่ยใช้ผ้าขนหนูเช็ดตัวจะได้ผลดี นะ เสิงจี้จงลู่ นะครับ ทรงฮุยจงฮ่องเต้สมัยราชวงศ์ซ่ง ก็โปรดให้เรียบเรียงมีตำรับกำจัดกลิ่นรักแร้เนี่ยเจ็ดกว่าตำรับหนึ่งในนั้นก็คือตำรับ เอ่อคราบจักจั่นกำจัดกลิ่นรักแร้นะ เขียนไว้ว่าคราบจักจั่นสี่สิบเก้าตัวบ๊วยดำเจ็ดลูกเอาเม็ดออกคั่วเล็กน้อย ลี่ฟานหนึ่งตำลึง น้ำด่างหนึ่งเก๋อ เอ่อเหรียญทองแดงโบราณเจ็ดเหรียญ ซิ่งเหรินเจ็ดเม็ดนะ บดส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเป็นผงยกเว้นเหรียญ <laughs> ยกเว้นเหรียญทองแดงนะใส่น้ำด่างคนให้เข้ากันใช้สบู่ล้างรักแร้เช็ดให้แห้งแล้วก็ใช้เหรียญทองแดงขัดรักแร้พอรู้สึกร้อนเนี่ยให้ถอนขนออก แล้วก็ทายา ทาทับด้วยแป้งผัดหน้า สองถึงสาม ครั้งก็เห็นผลนะ อันนี้คือตำรับ การกำจัดกลิ่นตัวนะของชาวจีนโบราณนะครับ ก็ ก็ เอ่อสมุนไพรเหล่านี้นะฮะ ถ้า ถ้าทุกวันนี้มีขายอยู่เนี่ยก็ก็ควรปรึกษานะ หมอยาหมอหมอโบราณก่อนนะตำรับโบราณก่อนนะครับ ก็เราก็อยากจะมาทำลองทำตามเขาดูก็ลองไปหาข้อมูลศึกษาดูนะฮะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ